แมวเหมียวนั่งเล่นกันแล้วลูกโอ้ยนั่งเล่นสบายใจ <laughs> แมวเหมียวนั่งเล่นสบายใจแล้วใคร ใครเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้นี่หรือ ใครอยู่ในพุ่มไม้นี้ อ้าไก่ก็มี ไก่ก็มีน้องเหมียวอยู่นั่นก็มีใครอยู่นั่นนะ อ้าน้องหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวอยู่นี่เดี๋ยวซูมดูหน่อยสิ เออน้องหนึ่งเดียวขึ้นต้นไม้ แล้วก็ สองสีตาหวานอยู่ข้างล่างนี้ ข้างบนนู่นใครอีก ใครข้างบนนี่ ว้า <laughs> ทองเข้มทองเข้มอยู่บนนี้ลูกโอ้ขึ้นทำไมนะ อ่าขึ้นไม่ได้ลูกข้างบนมีรังนกลูก ข้างบนมีรังนกนะห้ามขึ้นไปกวนรังนกนะลูกนะ เขามาอาศัยทำรัง ออกลูกออกหลานเขาลูกนะห้ามกวนนะครับ ห้ามกวนนะห้ามกวนนะ ใครไปนั่นอีกอ๋อสีดำดำขาวเล็ก ดำขาวเล็กเข้าไป ใช่ไหม ดำขาวเล็กหรือขาวใหญ่ ดำขาวใหญ่ สีขาวดำขาวเล็กขาวอะไรอยู่นู่นนะ กับทางนี้มีใครอีกใครอีกอ่าน้องทองทองส้ม ทองส้มฟังอยู่แล้วลูก ส้มทองทองส้มส้มทองเรียกสับสน ส้มทอง มาเล่นทางนี้กันโอ้นั่งทางนี้เยอะแยะเลย นั่งอยู่ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีครับ มา เดี๋ยวหลวงปู่นั่งเล่นด้วยลูก ปู่นั่งเล่นด้วยนะ นั่งเล่นด้วยกันนะลูกนะเดี๋ยว ไปดูน้อง น้องอะไร น้องอะไรตัวเล็กๆชื่อน้องอะไรนะ น้องหนึ่งอนง หนึ่งอนงอยู่ตรงนั้นบังอยู่นะ ให้ดูสิดูดิดูดิดูดิ หนึ่งอนง ใครจะเล่นกับหลวงปู่บ้างอ่าใครเล่นกับหลวงปู่บ้างมาเร็ว มาเร็วมา หนึ่งอนงอยู่นี่ค่ะ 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 นี่ใครเอ่ยอุ้ย อะไรกันหลวงปู่นี่ใครเอ่ยชื่ออะไรคะ อ่าน้องดำเล็กตาหวาน ดำเล็กตาหวานน้องทอง เท้าใหญ่เท้าใหญ่ มาเร็วมาเนี่ยมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา มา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  นี่น้องทองขาว ทองขาวมาแล้ว ทองขาววิ่งมาหาหลวงปู่เลย วิ่งมาหาหลวงปู่เลย ทองขาวมาหาหลวงปู่แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครขึ้นต้นไม้นู่นใครขึ้นต้นไม้โอ้ขึ้นไปหลายหลายเหมียวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ดูน้องเหมียวขึ้นต้นไม้หน่อย เออขึ้นไปสูงยอดแล้วกลัวเขาไปกวนนก นกทำรังอยู่นั่นลูก ห้ามกลัว <laughs> ไปแล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว ห้ามกลัวนกนะลูกนะ นกทำรังอยู่นั่น <laughs> โอ้ขึ้นไปสามเมียวแล้ว ขึ้นไปสามเมียวขึ้นไปสูงเลยโอ้ ทองอ่อนทองไอ้นั่นโอ้ยหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวขึ้นไปถึงนั้นอ่ารังนกอยู่ใกล้รังนกแล้วนะ ห้ามกวนรังนกแล้วนะขึ้นเล่นได้ลูกเล่นได้ เล่นได้แต่ห้ามกวนรังนกนะเขากำลังจะ ฟักไข่เอาลูกออกหลานแล้วนะ นั่นใครอีกล่ะ นั่นใครนะทอง ทองอะไร ทองอะไรนะ น้องทองไม่ใช่น้องทองเฉยๆนะข้างล่างคืออะไรอีกข้างล่างอีกสองสามเหมียวอยู่นั่นนี่ ข้างล่างสองสามเหมียวนะเทา เทาขาวก็มาเทาขาว เทาขาว ทองสีตาหวาน น้อง ดำขาวดำขาวใหญ่ ตรงนี้ น้องทองน้องหนึ่งเดียวน้องทอง ทองอ่อน ขึ้นบนนู้นเลยนะ ไปกวนรังนกไม่ได้นะเอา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  กิ่งไม้น้องลงมาแล้วกิ่งไม้น้องมาแล้ว น้ำหนักตัวเองเยอะแล้วนะ กิ่งไม้น้องมาแล้วนะ ทำไงดีทีนี้เอา ลงแล้วไหมนะลูก โอ้ไปกวนรังนกไม่ได้นะ เฮ้อกวนรังนกไม่ได้นะลงมาเร็วลงมาเร็ว อ่ะลงมาลงมา ลงมาเลย ข้างล่างมีอาหารกินข้างบนไม่มีอะไรกินแล้วลูกลงมาเร็ว เร็วเร็วเร็วอ๋ออ๋อ อ่ะลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นลงหน่อย พี่ลงมาลูกพี่มันพาน้องขึ้นไปนะ เอาน้องลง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  ลงยังไงลงยังไง ลงยังไงนะอ้าวลงไม่ได้แล้ว ลงไม่ได้แล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวลงมาแล้วหนึ่งเดียว ไหนไหนไหน <laughs> ลงมาแล้วลงมา ลงมานี่ลูกลงข้างล่าง และตามสบายเลยเล่นได้แล้วเนาะเหมียวเขาเก่งอยู่แล้ว มีกิ่งไม้เยอะแยะไม่กลัวร่วงไม่ต้องกลัวตก สบายมากครับน้องเหมียวอะหลวงปู่ไม่ต้องห่วงหนูหนูขึ้นต้นไม้เก่งครับสบายมากเลย หลวงปู่ขึ้นยังหนูไม่ได้แล้วปู่ขึ้นไม่ได้หรอก หนูเก่ง หนูเก่งอยู่แล้ว กวนรังนกนะรังนกอยู่นั่นนะ ฮะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะ กวนรังนกนะนะนั่นน่ะ ลงมาเลยท้องอ่อนลงมาเลยครับ ลงมาเลยครับลงมาเลยนั่นรังนกรังนกอยู่ตรงนี้ ลงมาแล้วนะหลวงปู่เล่นกับน้องล่างดีกว่า หลวงปู่เล่นกับเหมียวข้างล่างดีกว่าข้างบนไม่เล่นละเหมียวลงไม่ลงมาไม่เล่นละ ไม่เล่นลงมาแล้ว เล่นข้างล่างดีกว่า เล่นกับเหมียวข้างล่างดีกว่า ข้างหลังเหมียวข้างล่างเยอะแยะหลายเหมียวเนี่ยเล่นกันตรงนี้สนุกสนุกอ่านี่น้อง ครับทวี น้อง หนึ่งอนง น้องทอง เพชรดำน้อย ดำเล็กตาหวานดำขาวใหญ่ จำจุลี น้องทอง น้องส้มทอง ทางนี้มีใครอีกทางนี้มีใครอีก ทางนี้มีใครอีกมีหลายๆเหมียวอยู่ทางนี้ หลายๆเหมียวอยู่ทางนี้ เล่นอยู่ตรงนี้ก็มี นั่งอยู่ทางโน้นก็มี ทางนี้ก็มีน้องเงินขาวสามสี สามสีใหญ่ อันนี้ใคร นี่ มณีนีมณีทรัพย์ มณีทรัพย์ น้องน้องส้มขาว ส้มขาวเข้ากับเพื่อนได้ดีแล้ว ทางนี้สามสีเล็กสามสีเล็กนอนตรงนี้ลูกไม่ไปเล่นเขานะ นอนตรงนี้ไม่เล่นกับเขา บุญทวีโชคอยู่ตรงนี้ไม่เล่นกับเขานะ อันนี้ใครเออนี่ลายหางลายหางม้วน ลายหางม้วนเล่นกับตุ๊กตาเหรอโอ้นอนตรงนี้เล่นกับตุ๊กตาเออ เล่นตุ๊กตาเหมียว กินน้ำ กินน้ำไม่ปราณีปราณีหิวน้ำกินน้ำแล้ว ก็มีอีกหลายๆเหมียวเนาะที่ไม่ได้ออกมาเล่นแล้วเดิน ไปเล่นทางไหนไม่หาไม่พบ <laughs> นอนหลับตามกุฏิหลวงตาพระบุญธรรมก็มี อยู่ตามบนหลังคาก็มีนะครับก็แต่แก๊งนี้เขามานั่งเล่นตรงนี้กับหลวงปู่ครับก็ต้องขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว ที่เล่นกันตรงนี้ กับหลวงปู่ตรงนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอ อำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ อ่าแต่งเนื้อแต่งตัวกันนั่งนอนเล่นเลยลูกเด้อ ส้มทองส้มทอง ส้มทองมองไม่เห็นยังคำคำไปได้อยู่ครับ จ้า แต่งเนื้อแต่งตัวกันเสริมสวยเสริมสวยนอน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  นอนเล่นตรงนี้นางปูทำงานได้นะครับ ช่วยกันช่วยกันดูแลน้องด้วยนะ พี่ๆดูแลน้องด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ ปู่ทำงานละปู่ทำงานเนอะครับก็ขอ ฝากไว้เพียงนี้น้องพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ